ครับ สวัสดีครับเด้อ วันนี้ละจะจัดก๋านแหมอย่างนะ เด้อ ต๋ำน้ำพริกก่อนเด้อ เดี๋ยวจะบอกคือ เดี๋ยวรอเขา โอ้ วันนี้ยากกิ๋นแหมอย่างนะเด้อ วันนี้เรื่องต้มเรื่องแก๋งบอกผมมา บ่ใจ้ต้มคนนะ ต้มป๋าต้มจิ๊นได้อยู่เนาะ ต้มคนบ่จ้างเนี่ย คนข้างๆ เนี่ยต้มจ้างอยู่ เออ เอาละครับ วันนี้เด้อ จะแก๋งอ่อมจิ้นควายแหมแล้ว แล้วบ่ตอนกิ๋นลาบ วันนี้กิ๋นอ่อม วันนี้เปิ้นว่าต้มจิ๊นนี่นะ <laughs> เลียดเนาะ เลียด นี่นะ จะไขนี่นะ จะไขซอยเรียบร้อยละ ผมตึงต๋ำตึงใส่สด นั่นแหละ ใบจันทน์ ใบจันทน์เนอะ บ่ใจ้ใบอังคารนะนี่นะ เฮ้ย ใบจันทน์เนาะ ใบจันทน์ เหมาะ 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 เออ ที่แน่ๆ นะครับเด้อ ผมใส่ยอด หากมันมียอดงามมาได้แน่ ผมเอายอดหญ้าต๊อดหมาแน่ เปิ้นบอกว่ากิ๋นแล้วอะนะ เป๋นยาอายุวัฒนะนะ แข็งป๊อกๆ เลยนะ นี่ หญ้าต๊อดหมา เดี๋ยวผมจะซวกด้วยกั๋นเนี่ย ย่อเข้าไปเนี่ย นี่นะ เนาะ โอ้โห ต๋ามแล้วเด้อ มันหวานนี่นะเนาะ หญ้าต๊อดหมานี่นะ ใส่ ลองไปเจีย ลองไปผ่อลอ ตี้อื่นจะใส่เหมือนผมก็หา เนาะ เออ เอา เขยบรรยายกั๋นมานี่เนาะ
เขยอ่ะ
เออ บ่ได้แล้วเนาะ โอ้ หญ้าต๊อดหมาใส่แล้ว ข่าอ่อนซอยแหมเนาะ เออ เหมาะ เหมาะ ของกิ๋นนี่ ของกิ๋นมีแมวเนี่ยนะ แก๋งอ่อมจิ้นควาย เพี้ยเนาะ ถ้าเพี้ยเนี่ยเนาะ ถ้าบ่ขมจังว่าจะไดอะ นี่นะ แล้วจะมีดีเนาะ ไปซื้อมาเป๋นแถมดีแต๊เหรอนะ ยี่ห้อยังฮู้เน่อ นี่นะ ของไว้แล้วนี่นะ นี่นะ จิ้นใหม่ จิ้นใหม่ ซื้อจากเจียงของมานี่นะ โอ้ โอ้ ผมลอยพริกเหียเน่อเนาะ ผ่อน้ำเดือดจะโบ๊ะโบ๊ะ แต่ผมบ่คั่วเน่อ ต๋ามหาผมนี่บ่คั่วนะ ผ่อเนาะ ผมลอยพริกนะ ถ้าใผชอบเผ็ด กิ๋นสุดๆ นั่น เอา ถ้าจะเอาลงก่อนละเนาะ เอา บ่สนใจ๋ละ เอา เอาน้ำเนี่ยเนาะ ล้างเนาะ เพี้ยมันทั้งนั้นนะ เออ สุดยอดเนาะ โอ้ น้ำลายไหล เอา นี่นะเนาะ เดี๋ยวจะเอาเลือดใส่ก่อน เลือดเนี่ยถ้ามันนี่เนาะ ปาดเลือดใส่แล้ว โด เลือดนี่เนาะ เอาขว้างล่อป๋าชะโดเนาะ จะฆ่าเนาะ เดี๋ยวก่อนเน่อ เดือดไปละ รอมันเดือดเน่อ อ๋อ นี่แก๋งอ่อมจิ้นควาย เดี๋ยวต๋ำแหมน้อยนะ ใผเรียกแต่ เนาะ อ๋อ น้ำลายไหล ไอ้แหงนบ่มีเนาะ อันนี้ เฮ้ย เอาไอ้แหงน ลูก ในห้อง ห้องไหน ในห้องเลย มาใส่ลูก โอ้ ไอ้แหงน เนาะ บ่าแลงนี่มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเนาะ เดี๋ยวใบจั๋น ใบจั๋นนี่เฮาใส่ต๋อนตี้มันใก้จะป๊ดเนาะ อันกลิ่นจะออกเนาะ เขยเนาะ
ครับ
เออ ไว้นี่นะใบจั๋น โอ้โห ใจ้เขาไปขุดข่ามาแล้ว หลงดงข่าเห็นก่ะ ไปตั้งสอนต๋อนแล้วเนี่ย เออ เดี๋ยวจะบดๆ เอา หม้อขนาดโน้ เดี๋ยวถ้ามันเดือดเนี่ยผมจะใส่ละบาทวันนี้เน่อ เอา เดี๋ยวกิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นเน่อ แก๋งอ่อมจิ้นควายนะ นี่ควายตั๋วปู้นะ เปิ้นว่าเอาแต่หงานมันมาแก๋งนะ เหมาะไอ้นี่ เนาะ เอาไปก่อนเน่อ เดี๋ยวผมรอข่าใส่ตรงนั้น เดี๋ยวจะตักไปกิ๋นละ วันนี้ นี่ก็ แก๋งอ่อมจิ้นควายตั๋วปู้นะ วันนี้นะ <laughs> เอาละ เอา มาอีกก่อนนะครับ สวัสดีครับเน่อ มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นเน่อ วันนี้ ลาบควายตั๋วปู้เนาะ ครับ สวัสดีครับเน่อ กดไลก์กดแชร์ได้เน่อ ครับ สวัสดีครับเน่อ เน่อ เน่อ อ๋อเหรอ อ๋อ เขยนี่เนี่ยยังบ่ฮู้นี่นะ สองเขยนะ อันนี้เขยนี่เนี่ยยังบ่ฮู้นี่ ไอ้แหงนก็นี่นะ ไอ้แหงน <laughs> อันนี้นะ เปิ้นง่อมเนี่ยนะ คนนี้ นี่นะ ออกติ๊กต็อกเนี่ย ดาวติ๊กต็อกเน่อ <laughs> เอา มาอีกก่อนนะ มาแซวหล่อเลยเมียเนาะ เอา เดี๋ยวปะกั๋นเนาะ ครับ สวัสดีครับ